Honda Civic ครับตัว 1.8 โฉม FC ตัวนี้จะเป็นตัว Minor Change ไฟหน้าเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์ครับ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light 1.8 ลิตร เบนซิน E85 เติมได้ เบ้าโช้ค ตะเข็บรอยเชื่อมต่างๆ สวยเดิมหมดเลยครับ สเกิร์ตด้านข้างนะฮะเป็นสีเดียวกับตัวรถ มิติตัวรถเนี่ยแม่งสวยมาก เส้นสายทุกอย่างคมชัดเจนเนี่ยดูดิ อันนี้จะเป็นการ service ล่าสุด น่าจะเป็นทำที่ รังสิตนะครับด้านเลนวอชซึ่งมันใช้งานได้จริงนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ มีเส้นลายกะระยะด้วยเหมือนกับกล้องมองหลังนั่นแหละนั่นก็คือเขียวเหลืองแดง ตรงนี้เนี่ยอันบอกเลยนะฮะมันเป็นสิ่งที่ดีมากที่ใส่มาให้กับตัวรถเพราะว่าอะไรครับ จุดมุมอับสายตา บางคนอาจจะเผลอเลยบางคนอาจจะลืมนะฮะตรงนี้เราก็สามารถเปิดดูไว้ก่อนได้ เพื่อนๆครับอันได้รถเก๋งเข้าใหม่คันหนึ่งนะฮะโอ้โหสวยเหมือนออกห้างป้ายแดงสภาพนางฟ้าคัดเกรดเอมาอย่างดีคันนี้ Honda Civic ครับตัว 1.8 โฉม FC ตัวนี้จะเป็นตัว Minor Change นะฮะหลายคันก่อนหน้านี้หรือว่าอาจจะเป็นคันปัจจุบันตอนนี้อาจจะบอกรายละเอียดทุกอย่างค่อนข้างจะครบถ้วน และอาจจะเป็นในส่วนหนึ่งแต่อาจจะไม่ได้เยอะมาก ที่มันจะทำให้เราสามารถตัดสินใจซื้อ FC คันนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ body ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของออปชั่นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคาหรือว่าส่วนอื่นๆต่างๆ นอกจากนี้ก็ตามแต่นะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวเดิมเลยครับ รถจะเป็นตัวปี 19 ไม่มีผ่านอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดอย่างโครงสร้างซื้อไปแล้วพบเจอ ตัวถัง body ตัวรถเราพบเจอ รถมีการเปลี่ยนตรงนี้มารถมีการประสบอุบัติเหตุตรงนี้มา รับซื้อคืนอย่างพึงพอใจแน่นอนครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอย่างจะซื้อรถเก๋งอ่านสักคันหนึ่ง ถ้าเกิดเราเป็นในแบบลักษณะของคนประมาณวัยกลางคน หรืออาจจะเป็นวัยรุ่นยุคใหม่ที่อาจจะเพิ่มเข้ามาตอนนี้ในการที่เขาอยากจะซื้อรถใช้งานเป็นของตัวเองสักคันหนึ่ง ซีวิตนี่มองไว้ได้แบบหนักๆเลยครับ อีกกี่สิบปีก็ตามแต่ไม่มีคำว่าตกรุ่นยังสวยทันสมัยและทันยุคถึงในปัจจุบันและอนาคตนะฮะตัวนี้นะครับกระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียม ไฟหน้าเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์ครับ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light ส่วนตัดหมอกเนี่ยมีติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อย แต่อย่างหนึ่งเนี่ยที่เราจะเห็นได้เลยคือทำไมมันไม่เหมือนรถแบบทั่วไป นั่นก็คือการมองตัวรถที่มีการใส่สเกิร์ตรอบคันเนี่ยมิติตัวรถมันจะดูแบบเตี้ย fitment สวย และก็ทรงดีไม่ต้องไปโหลเตี้ยเลยนะครับ คือ Honda เนี่ยมันเป็นรถที่แพร่หลายอยู่ในบ้านเราอยู่แล้ว เพราะนั้นถ้าเกิดอย่างรุ่นที่มันดัง ๆ หรือว่าที่เราได้ยินติดหูกันบ่อยๆก็คือจะเป็นคำว่า Civic นี่แหละนะครับ มาดูเครื่องยนต์กันดีกว่าครับ อันนี้คืออันสตาร์ทรถไว้แล้วนะ จะได้เช็คกันไปเลยทีเดียว 1.8 ลิตร เบนซิน E85 เติมได้ ตัวนี้เนี่ยนะฮะ มันไม่ได้แตกต่างจาก FB หลายคนบอกว่ามันแตกต่างจาก FB หรือเปล่าไม่ใช่ครับเกียร์ลูกเนี่ยเป็นออโต้ CVT เหมือนเดิม และดูตัวถังด้านหน้านะฮะพวกแบบซุ้มล้อเบ้าโช้คตะเข็บรอยเชื่อมต่างๆ สวยเดิมหมดเลยครับ ไม่มีจุดไหนที่มีการเปลี่ยนมาแน่นอนด้านหน้าเนี่ยไม่มีประสบอุบัติเหตุมารับประกัน 100% นะครับน็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีตัวสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอะไรพวกนี้คืออยู่ครบ หลายคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเฮ้ยเม็ดอาร์คเป็นยังไงเม็ดอาร์คสวยหรือเปล่าโอ้โหสวยทั้งคันเดิมทั้งคันดีทั้งคันนะครับตรงนี้อันสร้างความมั่นใจให้กับคนซื้อได้ครับนั่นคืออันรับประกันเครื่องเกียร์ให้6 เดือน 10,000 กิโลและก็ซื้อแพ็กเกจรถยกช่วยเหลือให้อีก1 ปีเพราะนั้นของตรงนี้และของตรงไหนที่อันได้มีการไปเรียกเก็บเพิ่มเติมมีไหมครับไม่มีอยู่แล้วนะฮะน้ำมันเครื่องอันเปลี่ยนให้ตั้งศูนย์ถ่วงล้ออันก็ทำให้ระบบไฟแบตเตอรี่กรองอากาศความร้อนน้ำยาหล่อเย็นน้ำมันเบรกทุกอย่างอันก็มีการ service ดูแลให้ทั้งหมดก่อนที่จะมีพี่ๆเพื่อนๆมารับซีวิคคันนี้ไปครอบครองนะครับกำลังอัดเดิมๆไม่มีเสียนะไส้นงไส้ในไม่ได้มีการแต่งกล่อง ECU ทุกอย่างเป็นของเดิมทั้งหมดท่อก็เดิมจากโรงงานด้วยไม่ได้มีการถอดแคทออกนะฮะอันนี้คือจะเป็นตัวโครงสร้างนะครับตัวถังด้านหน้าของ 1.8 EL FC คันนี้คราวนี้จะให้มาดูตัวด้านข้างมั้งครับ เดี๋ยวภายในออปชั่นมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราค่อยไปไล่กันอีกทีหนึ่งเพราะว่าหลายคนก็มีการยืนยันมาหลายเสียงนะฮะว่าแบบอยากจะให้บอกด้วยว่าเฮ้ยออปชั่นที่มีมาในกับตัวรถ Civic ใช้งานได้จริงหรือเปล่าหรือว่า พูดแบบหลอกๆพูดแบบมั่วๆอะไรแบบนี้ ได้ครับไม่มีปัญหานะฮะด้านข้างสีเดิมนะครับไฟเลี้ยวเนี่ยจะมีการปรับใหม่ก็คือจะอยู่ตรงแก้มด้านหน้าและก็ตรงกระจกมองข้างก็ยังมีให้อยู่ 1.8 เนี่ยหรือว่า Civic เนี่ยเป็นรถเก๋งที่มีดิสเบรก4ล้อนะครับแล้วก็ล้อแม็กอลอยเนี่ยตรงนี้จะเป็นของเดิมติดรถมาพร้อมด้วยยาง Bridgestone ทั้ง4เส้น ตัวยางนี่ยังใหม่อยู่นะครับใช้กันยาวๆออกต่างจังหวัดในช่วงสงกรานต์เนี่ยสบายๆเลยนะฮะส่วนคำว่า minor change เนี่ยสิ่งที่เห็นมาอย่างเด่นชัดอีกหนึ่งอย่างก็คือตรงนี้ครับ เขาจะเรียกว่าเป็น Honda Lane Watch หรือว่ากล้องไว้มองในจุดมุมอับสายตา พอเวลาที่เราจะเลี้ยวซ้ายหรือว่าเร่งแซงเราก็สามารถมองจากกล้องตรงนี้ได้ซึ่งมันจะกดดูจากภายในได้ไหมมันกดดูได้อยู่แล้วครับเพราะว่าถ้าเกิดอย่างปกติหลายคนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยมันต้องเข้าเกียร์ถอยหลังหรือเปล่าตัว Honda Lane Watch ตรงนี้ถึงจะทำงานไม่ใช่นะครับแล้วก็ตัวสเกิร์ตด้านข้างนะฮะเป็นสีเดียวกับตัวรถมิติตัวรถเนี่ยแม่งสวยมากเส้นสายทุกอย่างคมชัดเจนนะฮะรถสวยกิ๊บเลยนางฟ้าจริงๆครับเพราะนั้นใครที่กำลังมองหาซีวิตอยู่สักคันหนึ่งอะ ถ้าเกิดซื้อคันนี้ไปแล้วเนี่ย พบเจอกับความผิดหวังนะ อย่างที่บอกยินดีรับซื้อคืนนะครับ ด้านท้ายกันหน่อยฮะ ตูดเนี่ยโหเป็นเอกลักษณ์เลยนะ ฝาปิดท้ายตัวสเกิร์ตแล้วก็สปอยเลอร์นะฮะทรงซิ่งเลย ไฟเบรกดวงที่3ก็อยู่ภายในห้องโดยสารนะฮะกล้องมองหลังมีมาให้ คือถ้าเกิดอย่างตัวซีวิตเนี่ย มันจะเป็นยางอะไหล่สำรองอยู่นะฮะ นี่ดูดิฮะ แต่ว่าเป็นล้อกระทะแปะนะ ไม่ใช่เป็นตัวล้อแม็กนะ เป็นล้อกระทะแปะนะครับ พงพื้นทุกอย่างเนี่ยเห็นไหมฮะเดิมหมดเลย สวยกิ๊บเลยนะฮะไอช่วงของซุ้มไว้วางยางอะไหล่สำรองก็ไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการทำ arch มาใหม่นะครับ ทุกอย่างเป็น standard เดิมจากโรงงานทั้งหมด คือถ้าเกิดอย่างเราลองดูเนี่ยซีวิตเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดตรงนี้ให้ดูนิดนึง อันนี้เราสามารถแกะดูได้ เห็นเม็ดอาร์คไหมฮะ เม็ดอาร์คเนี่ยถ้าเกิดโฉม FC เนี่ยต้องเป็นแบบนี้นะ นี่เป็นรอยกลมๆแบบนี้ คือในแต่ละรุ่นเนี่ยการผลิตมามันจะไม่ได้เหมือนกันครับ แต่เดี๋ยวถ้าเกิดในอนาคตอันมีตัวอย่างให้ดูอันก็จะเอามาให้รับชมกันอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้คืออันจะมีตัวปัจจุบันก็คือจะเป็น FC คันนี้ นี่คือตัวรอบนอกของ FC 1.8 ฮะ ปี 19 ไม่ได้มีดีแค่ด้านนอกสวยอย่างเดียว เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อครับ ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้อนุมัติไวภายใน 1 ชั่วโมง
ยื่นเรื่องก็ไม่นานอนุมัติเลยค่ะ
อ๋อ อีกสิ่งหนึ่งนะฮะที่ยังเป็นอมตะตลอดกาลตอนนี้ก็คือในเรื่องของการออกแบบภายใน อันชอบซีวิตในเรื่องตัวการออกแบบมากนะครับ มันจะเป็นในลักษณะที่แบบ น่าจะยาวๆหน่อย แต่พอเวลามองวิสัยทัศน์ด้านหน้า เสา A เสา B เห็นชัดเจนเลยฮะ มันเป็นตัว feeling ในการขับขี่ที่เหมาะสำหรับ ทุกท่านนะครับ ที่ไม่ได้มีรายได้อะไรเยอะมาก บางคนอาจจะเป็นพนักงานบริษัทกินเงินเดือนในแต่ละเดือนไป อยากได้รถผ่อนถูกๆสักคันหนึ่ง BTS ไม่อยากนั่ง รถเมล์อยากเลิกนั่ง ไม่มีรถเดินทางไปทำงาน ก็แบบนี้ไงครับ คือมันจะเหมาะกันในทุกคนมาก fitment ตัวรถเนี่ยคือมันจะเตี้ย แต่ถ้าเกิดถามว่าผู้มีสูงอายุอยู่ในครอบครัว มันไม่ได้เตี้ยจนแบบลากดินขนาดนั้นครับ คือมันเป็น fitment ที่ทำออกมาแล้วมันดี feeling ในการขับขี่หรือว่าตัว performance ทุกอย่างมันค่อนข้างจะสมบูรณ์นะ อันนี้ก็ไม่ได้อวยอะไรกับมันเยอะหรอกนะครับ แต่อันไม่ได้แบบไม่รู้จักมันอ่ะ อันรู้จักมันมานานแล้วซีวิตเนี่ยนะแอร์แบ็กคู่หน้ามีไหมครบ จริงๆเนี่ยถ้าเกิดถามว่าแอร์แบ็กกี่ใบแอร์แบ็ก6ใบนะฮะตรงหัวเข่าคนขับไม่มี แล้วก็จะเป็นตัวสมุดการรับประกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวลองเปิดให้ดู ถ้าเกิดอยากจะเข้าศูนย์แบบต่อเนื่องเนี่ยก็บอกอันได้นะ แต่ถ้าเกิดถามว่า warranty ศูนย์มันหมดไปยังคือหมดไปแล้วนะครับ ก็จะมีประวัติของคนเก่าด้วยนะ เนี่ยดูดิ อันนี้จะเป็นการ service ล่าสุดน่าจะเป็นทำที่ รังสิตนะครับ ล่าสุดเนี่ยจะมีการ service ไว้อยู่ที่ 30,000 โลนะ อันนี้ก็คือมันจะลงแบบนี้ 30,000 โล ตอนนี้เลขไมล์140,000นะครับ เท่ากับว่าเขาจะไปสิ้นสุดตอน service ก็คือจะเป็นในช่วงของ 30,000 โล แต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าอยากจะเอาไป service ต่อเลยได้ไหมได้ ไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้ก็จบแล้วครับ แล้วก็จอ touch screen เนี่ย เป็น background เหมือนกับกาแล็กซี่ กลุ่มดวงดาวต่างๆมากมาย สวยนะ ดูดีนะ หรูหรานะ แล้วก็จะมีตัวระบบที่หลายคนถามกันเข้ามาเยอะว่ามีหรือยังมันมีอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ก็คือจะเป็นตัว Android Auto กับ Apple CarPlay เข้าที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็เลือกตั้งค่าสมาร์ทโฟนนะ มันจะขึ้นมาเป็น Android Auto กับ Apple CarPlay แบบนี้ ถ้าเกิดเราจะเชื่อมนะฮะ ก็ต้องเปิดต่อจากบลูทูธเราด้วยอะไรแบบนี้ หรือว่าเข้าไปที่ตัว แอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนก็คือตัว CarPlay นะครับ คราวนี้อาจจะให้ดูตรงนี้หน่อยฮะ กล้องมองหลัง เดี๋ยวเราดูกล้องมองหลังก่อน กล้องมองหลังเนี่ยจะสามารถปรับได้ 3 มุมมองก็คือจะเป็นมุมกว้างนะฮะ หรือว่ากระจายแบบสามเหลี่ยม หรือว่าจะเป็นมุมสี่เหลี่ยม เห็นพื้นนะครับ ก็คือถ้าเกิดยังเป็นมุมในลักษณะแบบนี้ สมมุติว่ามีรถคันหน้าอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตูดเราอยู่ตรงนี้คือมันจะเห็นและกะระยะได้อย่างชัดเจน แล้วแต่คนถนัดนะครับ แล้วก็อีกตัวก็คือจะเป็น Honda Lane Watch ซึ่งมันใช้งานได้จริงนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ มีเส้นลายกะระยะด้วยเหมือนกับกล้องมองหลังนั่นแหละ นั่นก็คือเขียวเหลืองแดง ตรงนี้เนี่ยอันบอกเลยนะฮะ มันเป็นสิ่งที่ดีมากที่ใส่มาให้กับตัวรถเพราะว่าอะไรครับ จุดมุมอับสายตา บางคนอาจจะเผลอเลอบางคนอาจจะลืมนะฮะ ตรงนี้เราก็สามารถเปิดดูไว้ก่อนได้ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก กดปิดกดเปิดได้เลยนะครับ ระบบปรับอากาศเนี่ยเป็นแบบปรับออโต้นะ เป็นแบบปรับออโต้เลย แอร์เย็นเพลงเพราะเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยจะเป็นในลักษณะของทางตรง ก็คือจะเป็น S นะฮะ แล้วก็จะเป็นตัวเกียร์ low แบบนี้นะครับ สิ่งที่ค่อนข้างจะเด่นชัดในอีกหนึ่งเรื่องก็คือจะเป็นตัว auto brake hold แล้วก็ตัวเบรกมือไฟฟ้า อันนี้เราเห็นกันบ่อยแล้วนะฮะ ตัวปุ่ม Econ นะครับ พวงมาลัยเนี่ยเขาจัดมาเป็นแบบไหนฮะสามก้าน multifunction หุ้มด้วยหนัง ฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นตัว cruise control นะครับ ที่ปัดน้ำฝนออโต้แล้ว ไฟหน้าออโต้แล้ว Engine Start มีมาให้แล้ว แล้วก็ในส่วนของกระจกเนี่ยจะเป็นออโต้แบบ automatic ขึ้นลง เฉพาะฝั่งบานด้านหน้า แต่ถ้าเกิดฝั่งบานด้านหลังก็จะเป็นแบบ one touch นะครับ แค่นี้นะฮะ ช่องวางแก้วน้ำพนักพิงแขนเบาะฝั่งอันเป็นแบบปรับไฟฟ้านะ แล้วก็ตัวไฟอ่านแผนที่ไฟเพดานทุกอย่างครบหมด ที่บังแดดมีกระจกแต่งหน้ามาให้ แต่ไฟออโต้ไม่มีนะครับ อันนี้ก็ใช้ไฟจากตัวไฟอ่านแผนที่อะไรพวกนี้ก็จบแล้ว คันนี้ไมล์140,000 โล อันขายไมล์แท้นะ อันไม่ได้กอนะ อันกลัวนะครับ เพราะว่าอะไร ถ้าเกิดอย่างวันหนึ่งเราไปบอกว่าเรากอไมล์แต่เราก็ไม่ได้พูดความจริง หรือว่าไม่กล้าขายไมล์ที่ลดเป็นไมเลจปัจจุบันตอนนั้นนะครับ มันจะส่งผลเสียกับอันในอนาคตแน่นอน อันอาจจะไม่ได้เจอพี่ๆก็ได้ เพราะนั้นตรงนี้อันไม่กล้าเอาความรู้สึกของคนอื่นมาเล่น หรือว่าเอาความรู้สึกที่ตัวเองอยากขายจนหน้ามืดตามัว มาทำให้คนอื่นโดนหลงเชื่อกับการซื้อของที่เราควรจะได้แบบดีที่สุด แต่กลับแย่ที่สุดและเสียความรู้สึกที่สุด อันไม่ขายแบบนั้นแน่นอนครับ เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยซีวิคคันนี้เป็นคันที่อันอยากจะนำเสนอแล้วก็บอกได้เลยนะฮะว่าสามารถมาทดลองขับได้ และจะเปลี่ยนวิสัยทัศน์ในการมองรุ่นนี้ไปอย่างชัดเจนเลย เราจะกลายเป็นคนรักซีวิคทันที เดี๋ยวเราไปสุกกันหน้ารถครับ แล้วก็บอกราคาสับคันนี้อีกทีหนึ่งไปฮะ โอเคนะฮะเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะครับ หลายๆท่านตอนนี้ก็กำลังจะหยุดงานระยะยาวอยู่แล้วเพราะมันใกล้จะสงกรานต์แล้วนะครับ ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเป็นอย่างข้าราชการหรือว่าพนักงานบริษัท มีสลิปเงินเดือน บางคนไม่ได้เป็นสลิปเงินเดือน มีใบรับรองเงินเดือน พร้อมกับบัตรประชาชนบัตรพนักงานจบเลยนะฮะ แป๊บเดียวรู้ผลได้ทันทีนะครับ แล้วถ้าเกิดใครอยากจะเช็คเครดิตยังไงก็เดี๋ยวเราโทรมาคุยกันหลังไมค์อีกทีหนึ่งตัวนี้บอกราคาก่อนนะครับ ปี 2019 649,000 บาทฮะ ตัวนี้ให้จอง100เดียวส่งฟรีทั่วประเทศ ใช้เงินออกรถ0 บาทกับดอกเบี้ยดีๆครับ เริ่มต้นด้วย 2.79 มีทุกธนาคารรองรับ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้านฟรี และถ้าเกิดรถอนุมัติแล้วอยากจะให้อันเดินทางไปส่งถึงหน้าบ้าน บอกอันได้เลยครับ อันจะส่งให้ฟรี แล้วก็ทำคลิปกับอันด้วยนะ ตรงนี้เนี่ยไม่มีการเตรียมอยู่แล้วทุกอย่างมันชัดเจน ก็คือความตรงไปตรงมาที่อันอยากจะสื่อสาร และก็ขายตัวสินค้าให้กับพี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันในคลิปวิดีโอนี้ ชอบอันรักอันซื้อรถอันนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะติด GPS ขอให้ไม่มีแน่นอนนะฮะ อุดหนุนอันได้ support อันได้ หรือว่ามีอะไรอยากติเตรียมเพิ่มเติมยังไง คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดวันไหนวันหนึ่งว่างก่อนสงกรานต์ก่อนกลับบ้านนี้ มาทดลองขับกับอันได้เลยฟรีนะครับ และเดี๋ยวเราจะเข้าใจว่ารถรุ่นนี้ทำไมถึงเห็นตามท้องถนนเยอะ และรถรุ่นนี้ทำไมถึงเห็นทั้งผู้หญิงผู้ชายหรือว่าทุกเพศทุกวัยใช้กันเยอะ มันจะกลายเป็นสิ่งอีกเรื่องหนึ่งครับที่เรารักกับมัน และเต็มที่กับมัน และมีความสุขในการซื้อรถรุ่นนี้แน่นอน 0891104954 โทรมาได้เลยนะฮะ หรือว่า add ไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้ก็ได้ และเดี๋ยวเร็วๆนี้หวังว่าเราจะได้เจอกันนะครับ อันรออยู่ที่ปฏิพัทธ์ออโต้นะ โทรหาอันได้เลยตลอด 24 ชั่วโมง และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้าน